เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมกันพงษ์ จงสุทธนามณี บัญชีรายชื่อสิ่งแวดล้อมพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ก็จะขออนุญาตมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องของตัวเล่มรายงานความคืบหน้าในการดำเนินการตามแผนการปฏิรูปประเทศนะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงกันยายนหกสาม ในภาพรวมครับท่านประธานรูปเล่มค่อนข้างจะสวยงามนะครับก็แบ่งเป็นคอลัมน์ก็เหมือนจะดูง่ายครับท่านประธานครับแต่ปรากฏว่าพอไปดูแล้วจริงๆเนี่ยเหมือนกับที่ เพื่อนสมาชิกหลายท่านได้บอกมานะครับในเรื่องของความคืบหน้าของโครงการในการโชว์เป็นตัวกลมๆที่เป็นสีเข้มสีอ่อนเนี่ยครับค่อนข้างจะดูยากทำให้เราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วโครงการตรงเนี้ย มันถึงตรงไหนแล้วแน่เพราะว่าเราไม่ได้เป็นพิมพ์สีมาก็อันนี้ก็หวังว่าจะมีการปรับปรุงในฉบับต่อไปนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ตอนนี้เราต้องมานั่งทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า ระดับความสำเร็จของที่ท่านระบุในในในเล่มนี้มันหมายความว่ายังไงเราเข้าใจตรงกันหรือเปล่า ระดับระดับความสำเร็จของโครงการเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้นะครับผมจะมาดูในเรื่องของการปฏิรูปด้านสิ่งแวดล้อม ทีนี้ก็คือ ถ้าแผนปฏิบัติการของท่านที่ระบุว่าลงมาเป็น แล้วเสร็จตามแผนแล้วเนี่ยหมายความว่าได้ทำโครงการแล้ว ถ้าอย่างนี้ ผมก็พอเข้าใจได้ในเล่มนี้ แต่ถ้าท่านหมายความว่า ปัญหาที่ท่านกล่าวถึงมาได้รับการแก้ไขแล้ว เรื่องนี้เราจะต้องคุยกันสักหน่อยหนึ่งครับ ผมยกตัวอย่างนะครับเรื่องแผนปฏิรูปด้าน สิ่งแวดล้อมนะครับในโครงการที่เก้านะครับการบริหารจัดการขยะในทะเลและชายฝั่ง ระดับความสำเร็จนะครับ แล้วเสร็จตามแผน ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ผมถือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประโยชน์ที่ได้รับมีการจัดการขยะทางทะเลและชายฝั่งอยู่อย่างถูกวิธีทำให้ปริมาณขยะในทะเลลดลง ผมถามจริงๆว่าทุกวันนี้ครับ ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขแล้วจริงๆหรือเปล่า แล้วทำไมมันถึงเป็นโครงการที่แล้วเสร็จแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดคืออะไร พอไปดูในรายละเอียดการดำเนินงานครับ ตัวชี้วัดคือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประกาศใช้นโยบายประชารัฐขจัดขยะทะเลทะเล โดยมีการเปิดศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต โดยมีการ จัดทำโครงการ Clean Sea Campaign ภายใต้โครงการสิ่งแวดล้อมของสหประชาชาติ เพื่อมุ่งลดปริมาณขยะ และแผนที่ทำออกมาแล้วก็คือมีแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ปี สองห้าหกศูนย์ ถึง สองห้าเจ็ดเก้า และแผนปฏิบัติราชการของทศ พศ สองห้าหกสาม ถ้าอย่างนี้เรียกว่าการดำเนินการเสร็จแล้วเปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยจริงๆเราต้องอาจจะต้องมานั่งนิยามกันใหม่นะครับว่าสรุปแล้วหมายถึงว่าโครงการที่ทางภาครัฐ ทำโครงการเสร็จแล้วอันนี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะต้องมามาถึงกระบวนการที่จะต้อง ดูว่าโครงการได้ผลหรือไม่ได้ผลอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าอันนี้อันนี้ผมลองถามแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมยกตัวอย่างโครงการต่อไปนะครับ โครงการที่สิบเอ็ดครับการบริหารจัดการมลพิษในทะเลและชายฝั่ง วิธีที่กรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดำเนินการโดยการจัดทำแอปพลิเคชันสองแอปพลิเคชัน อันนี้ก็แล้วเสร็จแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไงครับคือหมายถึงว่าทำแอปเสร็จแล้ว แล้วตกลงมีคนโหลดใช้ไหมครับ มีคนมีคนประชาชนเข้าร่วมได้เท่าไหร่เรื่องร้องเรียนมาเท่าไหร่เรื่องที่แก้ไขเท่าไหร่ ผมเข้าใจนะครับว่าการทำลักษณะแบบนี้มันใส่รายละเอียดโครงการมาเยอะไม่ได้แต่การทำโครงการมาแล้ว สรุปมาในเล่มแล้วบอกว่าทำแก้เสร็จแล้วโดยที่มันขัดแย้งกับภาพที่เราเห็นในชีวิตประจำวัน ผมเมื่ออภิปรายเรื่องน้ำเสียไป ท่านรัฐมนตรีก็บอกเองว่าเออต้องขอบคุณที่ไปถ่ายรูปมาให้เพราะงั้นก็ไม่เห็นภาพ แต่ในแผนนี้ ในเล่มที่ท่านออกมานี่บอกทุกอย่าง แล้วเสร็จแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การแก้ไขมลพิษในทะเลและชายฝั่งและที่ผมถ่ายวิดีโอมาลงตลอดปีที่แล้วผมไปถ่ายสี่ครั้งมันคืออะไรครับ มันจะแล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไง ไปอีกครับมีอีกครับ โครงการที่ยี่สิบหกครับเสริมสร้างระบบบริหารจัดการมลพิษที่แหล่งกำเนิดให้มีประสิทธิภาพ ชื่อโครงการเหมือนดีครับ โครงการแล้วเสร็จเหมือนกันครับแล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน กรมควบคุมมลพิษได้ดำเนินโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษจากขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายโดยสรุปผลการดำเนินงานในหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีหกสาม หน่วยงานภาครัฐระดับกระทรวงและกรมหนึ่งร้อยห้าสิบสองหน่วยงานหน่วยงานภาครัฐระดับจังหวัดเจ็ดสิบหกจังหวัด เท่านี้ครับ จบแล้ว เราแก้ปัญหาเรื่องของจัดการมลพิษที่แหล่งกำเนิดได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอครับแค่ถามหน่วยงานภาคกระทรวงกรมแล้วก็จังหวัดเท่านั้นเอง ตกลงแล้วโรงงานไม่ต้องตอบเลยเลย ภาคประชาชนน้ำเสีย อันนี้เรื่องขยะอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ปัญหามลพิษที่บอกจริงๆคือตอนนี้มันมีเรื่องของคุณภาพอากาศซึ่งเราเห็นเห็นอยู่เลยว่าปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้กำลังมาและกำลังจะมาที่ภาคเหนือคนกรุงเทพก็เจอมาแล้วร่วมเดือนหนึ่งปัญหาน้ำผิวดินไม่ได้มีการกล่าวถึงในนี้เลยแต่เป็นโครงการที่แล้วเสร็จแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตกลงเราจะปฏิรูปกันยังไงครับ ผมไม่เข้าใจว่าอีกสามเดือนข้างหน้าโครงการลักษณะอย่างนี้ก็จะเข้ามาแล้วก็บอกว่าเสร็จแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกหรือไม่ อย่างกรมควบคุมมลพิษครับมีอีก ในโครงการเดิมตอนนี้ยังอยู่ในขั้นการวางโครงสร้างของร่างพระราชบัญญัติการจัดการซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หมายความว่าการวางโครงสร้าง แล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันมันคือยังไงครับการวางโครงสร้างร่างพรบมันแล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงครับ ร้อยเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในในที่นี้ที่ผมเข้าใจก็คือต้องประกาศเป็นพรบออกมาแล้วใช่หรือไม่ อย่างร่างที่สองครับ จัดทำร่างแผนปฏิบัติการด้านการจัดการขยะพลาสติกระยะที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงเล็บอยู่ระหว่างการเสนอเข้าคณะรัฐมนตรี แล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงครับ คณะรัฐมนตรีให้ผ่านหรือไม่ผ่านยังไม่รู้แก้ไขยังไงหรือเปล่าไม่รู้แล้วทำไมถึงใส่ระดับความสำเร็จมาแบบนี้ ข้ามไปเร็วๆเลยครับมีตัวชี้วัดที่ออกมาอย่างกรณีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ ได้มีโครงการเปลี่ยนพลาสติกเป็นบุญ ลงนามในบันทึกข้อตกลงระหว่างความร่วมมือในการลดการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งจากการบริการส่งอาหาร ท่านทราบหรือไม่ครับตั้งแต่มีโควิดมาพลาสติกชนิด single use เพิ่มขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาด ตกลงลงนามไปยังไงกับใครบ้างแล้วผลที่ออกมาคือยังไงทำไมถึงเป็นโครงการละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าโครงการที่สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือการไปจดลง เอ็ม โอ ยู ณ วันนั้นเนี่ยผมถือว่าจริงๆตรงนั้นมันคือแค่จุดเริ่มต้นโครงการนะครับ ต่อครับ เมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ นะครับไปเซ็นมาแล้ว เป็นเมืองอุตสาหกรรมน่าอยู่ ในระดับพื้นที่จำนวนแปดเมืองครับ ทั้งประเทศไทยเรามีแปดเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศเท่านั้น นี่อันนี้ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว อันนี้อันนี้นี่หนักเลยครับส่งเสริมการผลิตการบริการเพื่อรองรับมาตรฐาน G Green ในปี หกสาม มีผู้สมัครเข้าร่วมโครงการจากทั้งผู้ผลิต โอท็อป ร้านค้าโรงแรมจำนวน สองร้อย กว่าแห่งทั่วประเทศ นี่คือโครงการที่แล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับท่านประธาน ผมถามจริงๆ อยากจะเห็นนะครับว่าถ้าเป็นไปได้ในรายงานฉบับหน้าที่ท่านจะส่งมาอีกสามเดือนข้างหน้า ขอให้ใส่โครงการแบบนี้มาด้วยแล้วใส่ตัวชี้วัดมาด้วยเพื่อเราจะได้ดูว่าตกลงแล้วโครงการที่ท่านบอกว่าเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเสร็จจริงไหม แล้วเสร็จ ประสบความสำเร็จอย่างที่ท่านว่ามันตรงกับที่ใจผู้แทนราษฎรอย่างที่เราคาดหวังหรือไม่ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ